อยู่กันที่นาแม่อีกแล้ว อ๋อ นี่เหรอข้าวที่หว่านนะ โอ้เขียวแล้วตัวนี้
ว่าในอาทิตย์เดียวนี้เก่ง มันเลิศนะเก่ง
ทุกคนข้าวที่แม่หว่านขึ้นแล้วนะ เนี่ย เป็น
ยาวแล้วด้วยนะคะ
เป็นต้นน้อยๆอ่ะ
เห็นไหมมันสวยนะเก่งเพราะว่าเห็นว่าแม่หวานฝีมือนะคะ
ทำไม
เห็นไหมมันมันจะเป็นขนานกันพอดีมันมันสิบกองมันมันจะไม่เขาเอ็นอย่างมันจะไม่เป็นกลุ่มไง
อืม
เออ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 
<laughs>
เอาแม่หวานผู้เดียวนะคะ แม่มือเดียวนะคะเก่งลงมาเบอร์มัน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 ห่างพอ
อย่าลงไปเหยียบทำไมอ่ะ
ปะนะกันนะ เหยียบมันก็มาตายหรอกเห็นไหมมันพอดีนะจ๊ะ
หรอ เหยียบก็ไม่เป็นไรหรอกแม่
เออมันมันตายยาก เอาเกณฑ์เดี๋ยว
อย่าจกจกดากเห็นอย่าง
โอ้แม่ หมดแดงกันหี
<laughs> มาแหลมจะได้โป
ฮีโปเนาะ
เออ โปลกโปโอ้ยมาไปแม่
เห็นไหมเนี่ยเก่งมันสวยนั่นน่ะเห็นไหม
ภูเขาอ่ะสวย
เก่งถ่ายไปอย่างนี้ดูข้าวแม่น่ะเขียว เบิ่เลิศแล้วนะ
เขาดีให้ดูข้าวอันนี้เราดูภูเขาไง ไหนต้นอยู่ตรงไหน
ก็พุ่นเดเขาต้องย่างพุ่นเดเก่ง
อุ้ย
เออหอเอาสัน
พาเดินไกลอ่ะ
ก็ขี่รถไปแม่ก็ขี่น้ำบ่ได้คือเก่ามันได้แบกไม่สาว
ไปเลยครับเดินไปเลยครับ เดินไปเลยครับ เออ โอ้นี่ไงที่แม่หว่านไถเรียบร้อยแล้วนะครับ
เห็นไหมมันพอดีแล้วนะ
เออ
มันเกิดพอดีเลย
มันเกิดแล้ว
นี่แหละชาวนา
ชีวิตชาวนาเนาะ
เห็นไหมเก่งมันถูกแสงแดดมันสวยมากเลย เห็นไหมพ่อตัดหญ้า
โอ้ยดูพาลุยขี้เถ้าขี้ฝุ่นไปดู
เห็นไหมแม่หวานข้าวสวยไหมน่ะ
ไหนตรงไหน ตรงนี้ไม่ขึ้นตรงนี้ไม่เกิด
มึง ไม่ขึ้นเพราะว่า มันจะเป็นน้ำขังไงถ้าน้ำขังมันจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าแม่มีกาอยู่กาเราก็จะเอามา เฮาเอามาดำมึงนี่แหละ เรามีกาอยู่
โอ้โห ตัดหญ้าแล้วพะนะ
เอาอันนี้ขั้นแดน เฮาก็ไปย่างพุ่นก็ได้
แล้วดู <laughs> พาเดินอ่ะ
เออ
โอ้ย
เห็น เห็นไหมแม่หว่านข้าวสวยมากเลย